สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง fategrandorder แดนสวรรค์ไซเบอร์ทะเลลึก ในเล่มที่ 4 ของ fategrandorder ฟูจิมารุและเนโร มุ่งหน้าเข้าสู่ชั้นลึกสุดของเซราฟิก เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่รอคอยอยู่ในความมืด แผนการอันบิดเบี้ยวของบีบีเริ่มชัดเจนขึ้น พร้อมกับการปรากฏตัวของเมริลิสและเพชั่นลิฟสองอัลเตอร์อีโก้ผู้ทรงพลังที่ทั้งเย้ายวนและอันตราย มิตรภาพ ความเชื่อใจ และการเสียสละ ทุกอย่างถูกทดสอบในสมรภูมิที่ไม่มีใครหนีรอดได้ แถมยังมีบทใหม่ของเซอร์แวนต์คนโปรดที่จะทำให้หัวใจแฟนๆสะเทือนอีกครั้ง ใต้ผืนน้ำลึกคือความจริงที่ไม่อาจหลบเลี่ยง แล้วคุณล่ะ จะกล้าสู้เพื่อมันไหม ติดตามความมันต่อเนื่องในเล่มหน้า ศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆ อย่าพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ